อันนี้ขนม
I'm strong.
Strong you strong มาก
Okay, okay. Again.
My name is Brian.
My name is Brian.
I'm twenty-four years old. I'm from Korea.
So long 啦，จำไม่ได้
I'm twenty-four years old.
I'm twenty-four years old.
I'm twenty-four years old.
I'm twenty-five years old.
I'm from Korea.
I'm from Korea.
Yeah. My name is Brian.
My name is Brian.
I'm twenty-four years old. I'm from Korea.
I'm twenty-four years old from Korea.
โอ้เก่งมาก
โอเคเก่งมาก
เก่งมาก
เก่งมาก
เก่งมากๆ Brian.
My name is Brian.
I'm twenty-four years old. I'm from Korea.
I'm twenty-four years old from Korea.
พูดเก่งมาก Very good. Very good.
ไม่ได้ฉันไม่ชอบค่ะไม่กล้ากิน
ไทย
อืมอุ้ยยังเหนียวเลย
ไม่กล้ากิน
วันนี้
นี่ไง
จุ่มดีก่อนแล้ว
ต้มอึ่งไหม
东恩รู้จักไม่อยากไม่กล้ากินค่ะ
ต้มอึ่งรู้จักไหม
东恩รู้จัก
ต้มอึ่งไข่
东恩ไข่รู้จักไม่กล้ากิน
เป็นฟอกฟอก
ฉันรู้ฉันรู้อืมอืมอืม
ซุป ใช่ต้มงูสิงไหม
动物สีไม่รู้จัก
ต้ม
นี่
Snake.
นี่
เดี๋ยว
คุณกินคุณได้กินเหรอได้กินเหรอ
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินฉันไม่ได้กินเหมือนกันไม่ได้กิน
อืม
กินกินหมู
กินหมู
อืม
อืม กินกบไหมกบ
กบไม่กิน
หนอนกินไหมหนอน
อ๋อไม่กิน
เคยเห็นหนอนไหม
ไม่กินทำไมคุณปุ้ยปุ้ยอยากให้ฉันกิน
แนะนำให้รู้จัก
กินสเกมมากค่ะกลัวมาก
กลัวหนอน
กลัวมากทำไมปุ้ยปุ้ยอยากให้ฉันกินกลัวมากอาหารครับ
จะไปกลัวทำไม
อาหารกลัวมากไม่อยากกินไม่ไม่อยากกินค่ะ
เนี่ยเนี่ยอร่อยนี่นี่
อะไรอ่ะอะไรก็อร่อยกลัวมากก็อร่อย
อร่อย อร่อย
กลัวมากก็อร่อยไม่ไม่กล้ากินค่ะ
อร่อยรสด่วน
รถด่วนรู้จัก
เนี่ยรสด่วน
เอ๊ะ
อร่อย
อิงแล้ว
<laughs> อิ่มแล้วอ่ะกินทุเรียนอ่ะทุเรียน
ทุเรียนกินฉันชอบ
ทุเรียนกินไอ้ไม่อิ่มแล้วเหรอ
ทุเรียนชอบ เอ่อกินทุเรียนก็ได้ค่ะ
ไม่อิ่มรถด่วนกินไหมรถด่วน
รถด่วน
อืม
อะไรก็คือครั้งแรกฟังก็ไม่รู้จัก
เนี่ยรถด่วน
ไอ้ยิงเดียว
กินจิ้งหรีดไหมจิ้งหรีดกินไหม
จิ้งหรีด
อืม
จิ้งหรีดคืออะไรอ่ะทำไมก็คือครั้งแรกฟังอ่ะไม่รู้จัก ไอ้ ไม่ไหวแล้วทุกคน